สวัสดีครับแนวโน้มตลาดหุ้นวันพุธที่ สิบสอง เมษายนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายก่อนปิดนะฮะ ตลาดหุ้นวันนี้น่าจะปรับตัวลดลงนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกเริ่มผันผวนนะฮะแล้วก็มีการขายสินทรัพย์ปลอด สินทรัพย์เสี่ยงเข้าไปซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับส่งผลให้ ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นทำนิวไฮของปีนี้นะครับขึ้นไปราคาทองคำปรับขึ้นทะลุแนวต้านที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะฮะตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บวกไป ยี่สิบเอ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแล้วก็แนวโน้มอาจจะขึ้นไปทดสอบ แนวต้านที่ หนึ่งพันสามร้อย นะฮะส่วนแนวรับก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเนื่องจากความกังวลภาวะ ตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีนะฮะแล้วก็ความตึงเครียดในตะวันออกกลางด้วยสองที่เลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นวันที่แปดนะฮะน้ำมันก็ขึ้นต่อเนื่องเอ่อแล้วก็น้ำมันนี่ในช่วงแปดวันทำการที่ผ่านมาขึ้นมาจากสี่สิบเจ็ด ล่าสุดมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ เหรียญต่อบาร์เรลนะครับทำนิวไฮในรอบเกือบสองเดือนนะฮะสำหรับราคาน้ำมัน ส่วนไฮของปีนี้อยู่ที่ห้าสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลนะครับถ้าขึ้นทะลุห้าสิบห้านี่ก็อุณหภูมิไม่ค่อยดีครับตอนนี้มีการขายหุ้นนะครับเข้าไปซื้อพันธบัตรสหรัฐนะครับส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของสหรัฐลงมาทำนิวโลของปีนี้อยู่ที่ สองจุดสองแปด เหรียญเออโทษนะ สองจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้บอนด์ยิวนะฮะก็มีการขายหุ้นเอาเงินไปเข้าซื้อพันธบัตรนะครับเอ่อเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ในระหว่างเทรดนี่ลงไปเกือบร้อยจุดนะฮะแต่ว่าขึ้นมาปิดปิดยังโอเคอยู่นะฮะปิดลบไปเล็กน้อยฮะลบไปแค่หกจุดแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีนะฮะเงิน ยู เอส ดอลลาร์กลับทิศมา อ่อนค่าลงนะฮะเงินเยนแข็งค่าขึ้นนะครับพอเงินเยนแข็งค่าส่งผลให้เช้านี้ตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ปรับตัวลดลงไปถึงสองร้อยจุดนะครับลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลาดเอเชียก็ส่วนใหญ่เปิดติดลบฮะเนื่องจากความกังวลเรื่องความ ความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีแล้วก็ประเด็นของคาบสมุทรเกาหลีก็ดีประเด็นของตะวันออกกลางก็ดีจบยากครับ คงต้องยืดเยื้อเป็นเวลาหลายเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันคงอยู่กับเรานานเลยนะครับถ้าวันไหนมีข่าวเกี่ยวกับการยิงโทมาฮอคหรือว่ามีการมีการ ปะทะกันอันนั้นก็อาจจะทำให้หุ้นโลกผันผวนได้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังหุ้นโลกตกนะครับอันนี้ปัจจัยลบก็เป็นเรื่องเครื่องของตลาดหุ้นทั่วโลกนี่น่าจะมีแนวโน้มลงโดยเฉพาะประเทศที่ขึ้นมาเยอะๆ ส่วนเซ็ตเมื่อวานนี้บวกไป หนึ่งจุดห้า ครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง นะครับ ปริมาณการซื้อขาย สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสอง ล้าน ก็เป็นการซื้อกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มพลังงานก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะฮะ หลังจากที่ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้น น้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ เช้านี้ก็ขึ้นมาอีก ห้าสิบ เซนต์ครับ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้าห้า เหรียญต่อบาร์เรลนะฮะ ส่วนเงินบาทเช้านี้ทรงตัวครับ ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้ สามสิบสี่จุดห้าสอง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ต่างชาติกลับทิศมาขายสุทธิไป เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ล้านครับ แต่ว่ามีการ long future แต่ long future เริ่มแผ่วลงนะฮะ long future แปด วันติด แต่ว่า long long น้อย ก็แสดงว่าต่างชาติก็เริ่มกลัวๆเหมือนกัน กลัวภาวะสงครามในคาบสมุทรเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายก่อนปิด long weekend ผมคิดว่าโอกาสเกิดข่าวร้ายมันจะมีมากกว่าข่าวดีนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้คาดว่าตลาดน่าจะเปิดมาลงนะฮะ ลงแล้วก็แกว่งอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ปัจจัยบวกจะเป็นเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวขึ้น แล้วก็ยังเป็นเรื่องของตัวผลประกอบการธนาคารที่น่าจะออกมาดีนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจจัยบวกของภายในประเทศเราเอง แล้วก็ทางภาครัฐเองก็มีการเร่งโครงการลงทุนพื้นฐานต่างๆนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็กลับขึ้นมานะครับ มีแรงซื้อสเต็ก ซี เค ยูนิค ซิฟโก้ มีแรงซื้อเข้ามาหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นหุ้นที่ ช่วยตลาดเมื่อวานนี้ ก็เรียกว่าปัจจัยภายในประเทศค่อนข้างดี ปัจจัยภายนอกไม่ค่อยดีนะครับ เพราะนั้นตลาดน่าจะเป็นลักษณะ sideway ออกด้านข้าง แนวรับวันนี้ก็ หนึ่งห้าแปดศูนย์ หนึ่งห้าเจ็ดหก นะครับ ลบ ลบสามนะครับ แล้วก็ลบ เจ็ด เป็นแนวรับนะฮะ ส่วนแนวต้านก็บวกสี่เป็นแนวต้านสำหรับวันนี้นะครับ หุ้นแนะนำช่วงนี้ก็จะมีหลังจากที่ บี บี แอล เราแนะนำไปแล้วนะครับ บี บี แอล แนะนำทั้งใน Monthly ในรายหุ้นเด่นรายเดือนก็แนะนำหุ้นเด่นรายสัปดาห์ก็แนะนำ บี บี แอล นะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นไปทำนิวไฮแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้อาจจะต้องจับตาดูตัวทหารไทยฮะ ซึ่งกำไรน่าจะออกมาดีเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ บี บี แอล ก็ปิดขึ้นไป หนึ่งแปดเจ็ดจุดห้า รอบนี้คงจะไปได้ถึงประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ ถ้าใครมีอยู่ก็อาจจะถือไว้ก่อน แล้วก็รอขายที่ระดับ หนึ่งเก้าศูนย์ ขึ้นไปนะฮะ วันนี้ก็ หุ้นเด่นรายวันมีทหารไทย มี TISCO มีสามารถ แล้วก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างครับ ชอการช่างนะฮะเราส่วนตัวสเต็กเราเชียร์ไปใน Weekly Guru ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะ sideway นะครับ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ ช่วงนี้อยู่ใน neutral position นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดตลาดหุ้นอเมริกาเกิดลงแรงๆบางทีของเราอาจจะปรับลงมาได้นะครับ เซ็ต ห้าสิบ เมื่อวานนี้ปิดบวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้า อยู่ที่พันกับสาม แนวรับวันนี้พันกับสองกับเก้าเก้าแปดครับ แนวต้านก็พันกับหกนะฮะ ช่วงนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะ wait and see ในวันนี้ก่อนนะครับโอกาสที่จะเกิดข่าวไม่ดีในช่วงสงกรานต์มีเยอะนะฮะเพราะนั้นหุ้นก็ตัวไหนกำไรก็ขายไปขายไปบ้างนะครับส่วนหุ้นตัวไหนแข็งๆก็อาจจะ ซื้อตามเข้าไปได้โดยตัวที่บอกไว้นะครับสวัสดีครับ